สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นกมีซิ่น งามๆสีฟ้าสดใสมาให้ชมกันค่ะ เป็นงานของทอมือสุโขทัยนะคะ งาน ส่วนเชิงเป็นงานจกมือค่ะ อยากเอามาให้ชมว่า ซิ่นงามๆของที่นี่งานทุกผืนการใส่สี อันนี้เป็นงานจกมืองานทำมือนะคะ แบบนี้เรียกว่าซิ่นตีนจกนะคะ แล้วก็มีงานจกหัว จกท้ายนี่นะคะ แล้วก็เชิงเป็นงานจกมือหรือที่นี่บางคนก็เรียกว่าจกขนเม่น อดีตเป็นจกขนเม่นนะคะ เพราะว่าการเอาขนเม่นมาเป็นตัว จก อ่าเชิงนะคะ อันนี้ดูเฉดสีที่เขาใส่นะคะ มีครบนะคะ องค์ประกอบมีนกคุ้มนกคาบ ดอกหมี่ แล้วก็ฟันปลาขอนะคะ แล้วก็ลายมนสิบหกนะคะ ที่เขาเล่นสีนะคะ ก็จะเป็นตรงกลางนะคะ ที่นกบอกว่าเล่นสีก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงกับสีเหลือง เหลืองส้มนะคะ สีม่วงกับเหลืองส้มเห็นไหมคะ แล้วขอบด้านนอกก็จะเป็นแดงเหลือง ซึ่งเป็นการใส่สีแบบใหม่ ปกติจะเป็นดำดำเหลืองนะคะ เอกลักษณ์ของเก่าโบราณ อันนี้นกก็เลยหยิบให้ชมกันงามๆค่ะ เห็นไหมคะ แล้วดอกหมี่เขาก็ใส่ใส่จุดตรงกลางเป็นสีแดงนะคะ ส่วนสีที่ใช้ทำนกนี่ค่ะ ก็จะเป็นเทาม่วงเหลือง ชมพูนะคะ สีสีเทาม่วงเหลืองชมพูนะคะ แล้วสร้อยสา สร้อยสาเห็นไหมคะสร้อยสาด้านล่าง ก็จะเป็นสองสีสลับกันนะคะ เป็นเขียวเขียว เขียวขี้ม้านะคะกับเหลืองทองค่ะเห็นไหมคะ ฝีมือช่างเยี่ยมยอดชั้นเยี่ยมนะคะ เห็นขานกไหมคะว่า ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งเล็กๆซิกแซก ไปมาไปมา ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดมากเลยนะคะ อ่านกก็ฝากฝากชมเดี๋ยวหาผ้างามๆให้ชมอีกค่ะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ